ขอบคุณค่ะ สนุกมาก พวกเราต้องขอฝากช่องทางการติดตามสักเล็กสักน้อยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอพวกเราครั้งแรกนะ
ช่องทางการติดตามนะคะ Official ชื่อช่องยามิยามิไอดอลค่ะ ช่องทางการติดตามส่วนตัวของพวกเราก็พิมพ์ชื่อพวกเราตามด้วยยามิยามิได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ค่ะหลังจากนี้ทุกคนก็สามารถมาเจอพวกเราได้ที่บูธเจอีนะคะ6:45เป็นต้นไปนะคะบอกด้วยนะคะ5:45เหรอ จริงเหรอ นั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ มา มามามา
ท่าอะไรท่าอะไร
ใจใส่ทั้งสองคนทำหัวใจใส่ทั้งสองคน
โดนแล้วนะ
ทำหัวใจใส่ทั้งสองคนนะ
ใจมีใจ
3 2อีกรูปหนึงนะคะ 3 2
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันเกิดของทั้งสองคนนะคะ ทุกคนสามารถมาร่วมฉลองวันเกิดแล้วก็เป่าเค้กด้วยกันที่บูธเชกินะคะ ขอบคุณค่ะ
และสุดท้ายนี้พวกเรา
ยามิยามิขอบคุณค่ะ
ปีเตอร์โดนถอดมวย